หนูแหม่มพูดถึงคุณพ่อ เรียกได้ว่าหนูแหม่มสุริวิภา เผยเหตุไม่คิดตามหาพ่อ แท้ๆ ย้อนวัยเด็กถูกบูลลี่ฝรั่งขี้นก ลูกผู้หญิงหากิน ลั่นมีรักล้นเหลือจากคุณแม่ค่ะ ไม่รู้สึกขาดโหยหาพิธีกรมากฝีมืออย่างหนูแหม่มสุริวิภา กุลตังวัฒนา คร่ำวอดในวงการมากกว่า สี่สิบ ปี จุดเริ่มต้นจะดูทีวี แต่ไม่มีทีวีดู หนูแหม่มเล่าย้อนถึงจุดที่ทำให้อยากทำงานหน้าจอ บ้านไม่มีทีวี พ่อแม่ไม่ได้เงินเหลือเฟือ บ้านเรามีลูกสามคน ส่งลูกเรียนก็แย่แล้วในตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ไปบ้านเพื่อนเขามีทีวี เราอยากดูหนังจักรจักรวงวง อยากดูการ์ตูน เพื่อนก็ห่วงยืนบังไม่ให้ดู ก็พูดว่าคอยดูจะมีทีวีให้ดู คิดไว้ในใจคอยดูนะ ฉันจะอยู่ในจอ แต่ยังไงก็ได้ต้องให้อยู่ในจอ มันเหมือนเป็นปมเพราะไม่มีทีวีให้ดู ซึ่งจริงๆแล้วนั้นเราเป็นลูกครึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ไม่กล้าเล่า ไม่ได้มีอะไรเป็นความลับ แค่รู้สึกว่าถ้าเล่า ถ้าเกิดว่าพ่อฉันมาหา ตายแล้วฉันเป็นลูกที่เลวมาก ทำตัวไม่ถูกป่านนี้คงตายไปแล้ว ไม่เคยเจอพ่อแท้ๆเลย และไม่เคยคิดจะตามหา อย่างเคสของเมอริสเค กับเราคนละแบบ เพราะแม่และเป็นคนที่ดูแลเราไม่เคยทำให้เรารู้สึกขาดอะไรในชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกว่าพ่อเป็นใคร ไม่ได้รู้สึกโหยหาและต้องการเลย เพราะว่าเรามีความรักในครอบครัว หลังนี้มันล้นเหลือจนไม่ต้องกระเสือกกระสนอะไรอีกแล้วล่ะค่ะ